สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Health Station สถานีสุขภาพที่คุณไว้วางใจครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมพูดถึงผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีสีเขียวสด ผิวเรียบเป็นมัน และเพียงแค่ได้ยินชื่อหรือเห็นภาพต่อมน้ำลายของคุณก็จะทำงานทันที รู้สึกเข็ดฟันขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ใช่ครับ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงตะลิงปลิง หลายคนอาจจะมองว่าตะลิงปลิงเป็นแค่ผลไม้รสเปรี้ยวจี๊ดที่เอาไว้กินเล่นแก้ง่วง หรือเอามาใส่น้ำพริกทานคู่กับปลาสลิดทอดกรอบ แต่คุณทราบไหมครับว่า ภายใต้ความเปรี้ยวสะใจนี้ ตะลิงปลิงซ่อนขุมทรัพย์ทางยาเอาไว้อย่างมหาศาล จนถูกขนานนามว่าเป็นสมุนไพรคู่ครัวไทยมายาวนาน ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของตะลิงปลิง ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เราจะคุยกันถึงสรรพคุณทางเภสัชวิทยา การช่วยลดเบาหวาน ความดัน และข้อควรระวังสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนจะทาน เพราะถ้าทานผิดวิธีอาจอันตรายถึงไตได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าผลไม้ชนิดนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดครับ ตะลิงปลิงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Averrhoa Bilimbi ซึ่งอยู่ในวงเดียวกับมะเฟืองครับ สังเกตง่ายๆ คือลักษณะผลของเขาจะเป็นพูๆคล้ายกัน แต่ตะลิงปลิงจะกลมมนกว่า และไม่มีเหลี่ยมจัดเหมือนมะเฟือง ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของเขาเชื่อกันว่าอยู่แถบชายฝั่งทะเลของบราซิล แต่กระจายพันธุ์และเติบโตได้ดีมากในเขตร้อนอย่างบ้านเรา อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ คนโบราณมักปลูกไว้หลังบ้าน เพราะเลี้ยงง่าย โตไว และออกลูกดกตลอดทั้งปี เรียกว่าหิวเมื่อไหร่ก็เดินไปเด็ดมาทานได้เลย แต่ความมหัศจรรย์ของตะลิงปลิงไม่ได้อยู่ที่ผลเพียงอย่างเดียวนะครับ ทั้งราก ใบ ดอก และผล ล้วนเป็นยาสมุนไพรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละส่วนครับ เจาะลึกสรรพคุณทางยาและการรักษาโรค มาเข้าสู่ประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ครับ นั่นคือประโยชน์ทางสุขภาพ สารอาหารหลักในตะลิงปลิง แน่นอนครับว่าโดดเด่นที่สุดคือวิตามินซีซึ่งสูงมาก แต่สิ่งที่ทำให้ตะลิงปลิงพิเศษกว่าผลไม้เปรี้ยวอื่น ๆ คือความฝาดครับ ความฝาดนี้มาจากสารประกอบสำคัญที่ช่วยสมานแผลและต้านการอักเสบ เรามาดูสรรพคุณเด่น 3 ข้อแรกที่งานวิจัยและตำราแพทย์แผนไทยยืนยันตรงกันครับ ข้อที่ 1 คือ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือคนที่กำลังคุมน้ำตาล ตะลิงปลิงถือเป็นตัวช่วยที่ดีครับ มีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากใบและผลของตะลิงปลิง มีฤทธิ์คล้ายอินซูลิน ช่วยในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น แต่ต้องย้ำนะครับว่ามันคืออาหารเป็นยา ไม่ใช่การทานเพื่อทดแทนยาแผนปัจจุบันโดยสิ้นเชิง แต่มันช่วยเสริมกันได้ครับ ข้อที่ 2 ลดความดันโลหิตสูง นี่คือสรรพคุณยอดฮิตของคนเฒ่าคนแก่เลยครับ เวลาความดันขึ้น ยายมักจะไปเด็ดตะลิงปลิงมาต้มน้ำกิน หรือเอาผลสดมาจิ้มกะปิหวานทาน สรรพคุณนี้ช่วยทำให้หลอดเลือดขยายตัว และลดแรงดันของเลือดได้ แต่ตรงนี้มีดอกจันตัวโตๆนะครับ การทานเพื่อลดความดันต้องระวังเรื่องปริมาณโซเดียมจากเครื่องจิ้มด้วยนะครับ ถ้าจิ้มเกลือเยอะเกินไป แทนที่ความดันจะลดอาจจะพุ่งสูงกว่าเดิมได้ ข้อที่ 3 แก้ไอขับเสมหะ ใครที่มีอาการระคายคอ ไอแห้งๆ หรือมีเสมหะเหนียวข้น ดอกตะลิงปลิงช่วยคุณได้ครับ สูตรโบราณเขาจะนำดอกตะลิงปลิงที่เป็นสีแดงม่วงเล็กๆ มาชงเป็นชาดื่ม หรือนำมาบดผสมกับน้ำตาลกรวด จิบแก้ไอ รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยว ชุ่มคอมากครับ หรือถ้าหาดอกไม่ได้ ใช้ผลสดฝานบางๆ บีบมะนาวเพิ่มนิดหน่อย จิบบ่อยๆ เสมหะจะละลายได้ดีมากครับ นอกจาก 3 ข้อหลักนี้ ในตำรายาไทยยังใช้ใบตะลิงปลิงมาตำพอกเพื่อรักษาโรคผิวหนัง ผดผื่นคัน หรือแม้แต่คางทูมครับ เพราะในใบมีฤทธิ์เย็น ช่วยลดอาการบวมอักเสบได้ดีเยี่ยม เห็นไหมครับว่าต้นไม้ต้นเดียวเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมเลยทีเดียวครับ พักเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาคุยเรื่องความงามและผิวพรรณกันบ้างครับ สาวๆ หรือหนุ่มๆ ที่รักสุขภาพผิวต้องฟังทางนี้ครับ ความเปรี้ยวจี๊ดของตะลิงปลิง อุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามิน A ในปริมาณที่สูง วิตามินซีเรารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าเป็นสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวหนังยืดหยุ่น กระชับ และที่สำคัญคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวฉกาจเลยครับ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ พูดง่ายๆก็คือช่วยชะลอวัยนั่นเอง การทานตะลิงปลิงสดๆ อยู่เป็นประจำ ในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้เลือดฝาดดี ผิวพรรณดูสดใสขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมีกรดผลไม้ตามธรรมชาติ หรือ AHA อ่อนๆ ซึ่งถ้าเรานำน้ำตะลิงปลิงมาผสมน้ำผึ้งพอกหน้าบางๆ ทิ้งไว้สักครู่แล้วล้างออก จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วทำให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้น ลดรอยดำจากสิวได้ครับ แต่ต้องทดสอบอาการแพ้ก่อนนะครับ เพราะฤทธิ์เป็นกรดอาจจะระคายเคืองสำหรับผิวบอบบางได้ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือการช่วยเจริญอาหารครับสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยพักฟื้นที่ทานข้าวไม่ค่อยลง ลิ้นไม่รับรส ลองทำเมนูที่มีตะลิงปลิงเป็นส่วนประกอบ เช่น ต้มส้มปลาทูใส่ตะลิงปลิง หรือยำตะลิงปลิง รสเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์นี้จะไปกระตุ้นต่อมรับรสและกระตุ้นน้ำย่อยทำให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น ทานข้าวได้อร่อยขึ้นครับ นี่คือภูมิปัญญาการกินของบรรพบุรุษเราที่ใช้อาหารเป็นยาดูแลร่างกายทั้งภายในและภายนอกครับ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ และผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี แม้ตะลิงปลิงจะมีประโยชน์มากมาย แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ มีคำเตือนทางการแพทย์ที่ซีเรียสมากเกี่ยวกับตะลิงปลิง นั่นคือเรื่องของกรดออกซาลิกครับ ตะลิงปลิงจัดเป็นผลไม้ที่มีกรดออกซาลิกสูงมากเป็นอันดับต้นๆ สูงกว่ามะเฟืองเสียอีกครับ เจ้ากรดออกซาลิกนี้เมื่อเราทานเข้าไปในร่างกาย มันมีแนวโน้มจะไปจับตัวกับแคลเซียมในกระแสเลือด จนกลายเป็นผลึกก้อนเล็กๆ ที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลต ถ้าผลึกนี้ไปสะสมอยู่ที่ไต สิ่งที่ตามมาคือนิ่วในไตครับ และในกรณีที่รุนแรง หากทานตะลิงปลิงในปริมาณที่มากเกินไปในครั้งเดียว หรือทานตอนท้องว่าง หรือทานในภาวะที่ร่างกายขาดน้ำ อาจทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้เลยครับ เคยมีรายงานผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตฉุกเฉิน จากการดื่มน้ำตะลิงปลิงปั่นเข้มข้นมาแล้วครับ ฟังแบบนี้แล้วไม่ต้องตกใจจนไม่กล้ากินนะครับ เรายังกินได้ แต่ต้องกินให้เป็นครับ หลักการกินตะลิงปลิงให้ปลอดภัยมีดังนี้ครับ อย่ากินตอนท้องว่าง ควรทานหลังอาหาร หรือทานพร้อมกับมื้ออาหาร ห้ามคั้นน้ำกินเพียวๆ ไม่แนะนำให้เอาน้ำตะลิงปลิงมาปั่นดื่มเป็นแก้วๆ เหมือนน้ำส้มคั้นครับ เพราะปริมาณกรดจะสูงเกินไปที่ไตจะขับทัน คนที่มีปัญหาเรื่องไต ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง หรือคนที่มีประวัติเป็นนิ่ว ควรหลีกเลี่ยงหรือทานแต่น้อยมากๆครับ การผ่านความร้อน เช่นการต้ม ต้มยำ แกงส้ม ความร้อนจะช่วยลดปริมาณกรดออกซาลิกลงได้บ้างครับ ทำให้ปลอดภัยกว่าการทานสดครับ ดังนั้นสูตรสำเร็จคือเดินทางสายกลางครับ ทานให้เป็นเครื่องเคียง ทานให้เป็นอาหาร ไม่ใช่ทานแบบโดบยา รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ หลังจากรู้ข้อดีและข้อควรระวังกันแล้ว เรามาส่งท้ายกันด้วยไอเดียความอร่อยกันดีกว่าครับ ว่าจะเอาตะลิงปลิงไปทำอะไรกินดี ให้ได้ทั้งรสชาติและสุขภาพ เมนูแรก น้ำพริกตะลิงปลิง ใช้ตะลิงปลิงซอยแทนมะนาว โขลกกับกะปิหอมๆ พริกขี้หนูสวนไทย รสชาติจะนัวและหอมกว่าใช้มะนาวครับ เพราะเนื้อมันมีความกรอบและฉ่ำน้ำ เมนูที่ 2 แกงส้มหรือต้มส้ม ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มใต้หรือต้มส้มปลาทู ลองใส่ตะลิงปลิงลงไปทุบพอแตก รสเปรี้ยวของเขาจะตัดคาวปลาได้ดีเยี่ยม และทำให้น้ำแกงมีความกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปครับ หรือจะเป็นการแช่อิ่มหรือดองสำหรับบ้านไหนที่ตะลิงปลิงดกจนกินไม่ทัน การนำไปแช่อิ่ม หรือทำตะลิงปลิงตากแห้งเก็บไว้ทานเล่นเหมือนบ๊วย ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารที่เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยครับ บทสรุปคุณผู้ฟังครับ ตะลิงปลิงคือของขวัญจากธรรมชาติที่อยู่คู่ครัวไทยเรามานาน มันสอนให้เรารู้ว่าธรรมชาติมียารักษาโรคซ่อนอยู่ในรูปแบบของอาหารเสมอ เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างเข้าใจครับ ประโยชน์เรื่องเบาหวาน ความดัน แก้ไอ หรือผิวพรรณคือกำไรชีวิต แต่การระวังเรื่องไตก็คือความรอบคอบที่เราต้องมี หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณมองตะลิงปลิงในมุมมองใหม่ ที่ไม่ใช่แค่ผลไม้เปรี้ยวเข็ดฟัน แต่เป็นสมุนไพรทรงคุณค่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และปลูกไว้ติดบ้านครับ ถ้าคุณชอบคลิปที่มีสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่อง Health Station ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปหาน้ำพริกตะลิงปลิงทานก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ